ครับสวัสดีครับผมอาจารย์ธงชัย ฟุ้งเฟื่องนะครับครูปฏิบัติหน้าที่รองผู้อำนวยการฝ่ายกิจการนักเรียนนะครับโรงเรียนเทพศิรินทร์คลองสิบสามปทุมธานีนะครับสำนักงานเขต พื้นที่มัธยมศึกษาปทุมธานีครับ ก็รู้สึกดีใจที่ ที่ได้เข้ามาเข้ามาดูแลโรงเรียนนะครับแล้วก็มีหลายครั้งที่เปิดการฝึกอบรมฝึกอบรมให้กับนักเรียนในการช่วยเหลือผู้ผู้พิการนะครับแล้วก็ล่าสุดเมื่อปีที่ผ่านมานะครับ คราวนี้พออบรมไปแล้วเนี่ยเด็กเองเนี่ยเขาสามารถนำไปใช้ใช้ในชุมชนได้จริงๆใช้ในที่บ้านเขาใช้กับโรงเรียนได้นะครับอย่างที่ผ่านมาเนี่ย ถ้าเด็กที่โรงเรียนเกิดอุบัติเหตุต้องใช้รถเข็นเนี่ยเด็กเราที่ไปอบรมเนี่ยก็สามารถช่วยได้ แต่คราวนี้ในการขยายผลเนี่ยในช่วงหลังจากอบรมเสร็จในช่วงปิดเทอมครับ ก็ทางโรงเรียนก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ขยายผล ก็กะว่าเปิดเทอมมาเนี่ยก็คงเอาเด็กกลุ่มนี้มาเป็นนักเรียนแกนนำมาสอนเพื่อนๆน้องๆแล้วก็ดึงครูในกลุ่มสาระสุขศึกษาพระราชสารเนี่ยเข้ามาเข้ามาเรียนรู้ด้วยกัน คราวนี้ก็น่าจะเกิดเด็กอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งจะขยายตัวมากขึ้นครับคือสามารถนำไปส่งส่งต่อหรือว่าสามารถถ่ายทอดความรู้เนี่ยไปถึงชุมชนไปถึงบ้านได้ เราก็มองนักเรียนอยู่สองกลุ่มก็คือกลุ่มแรกก็คือกลุ่มนักเรียนที่เป็นคณะกรรมการนักเรียน กลุ่มที่สองคือนักเรียนแกนนำโรงสีขาวก็จะมีนักเรียนประมาณ กลุ่มแกนนำเนี่ย ไม่ต่ำกว่าสองร้อยคน คราวนี้ถ้าได้สองร้อยคนซึ่งเป็นนักเรียนแกนนำโรงเรียนเนี่ย ผมเชื่อว่าการขยายผลน่าน่าจะขยายผลได้เยอะขึ้นกว่าเดิม นะครับ แล้วโรงเรียนเองก็จะรู้ปรับในเรื่องพื้นที่หลายๆพื้นที่ที่เอื้อต่อต่อวินแชร์ต่อคนพิการเนี่ยเพราะว่า มันมีความมีความเสมอภาคมีความเท่าเทียมนะครับมีความเท่าเทียมกันสามารถมาติดต่อกันมาคุยกันได้เหมือนกับ ใช้สถานที่ได้นะครับโรงเรียนพยายามปรับในเรื่องพวกนี้ให้มันให้มันเหมาะให้มันเอื้อกันนะครับในช่วงนี้
ครับเออเราไม่ทราบว่าทางทางในเขตพื้นที่เอ่อบึงกองหายเราเนาะในในเขตเขตพื้นที่หรือว่าบริเวณใกล้เคียงเนี่ยมีคนพิการเยอะไหมครับคนพิการทางการเคลื่อนไหวที่จะ
ครับผม ถ้าเป็นคนแก่ นะคนแก่ที่ไม่สามารถเดิน เดินไม่ค่อยเก่งแล้วก็จะใช้รถวินแชร์ตอนนี้ค่อนข้างจะเยอะขึ้น นะครับค่อนข้างจะเยอะขึ้นเด็กในบ้านก็สามารถตอนนี้เขาเข็นเป็นละเบรกเป็นละเอาขึ้นขึ้นบันไดลงบันไดได้ละเขามีวิธีการละขึ้นทางลาดชัน แล้วครั้งแรกผมประทับใจมากที่ถ้าน้ำท่วมเราต้องเอาลงเรือทำยังไงแล้วเด็กกลับมาเนี่ยเขา เขาเกิดความภาคภูมิใจแล้วพอเขาได้ไปใช้จริงเนี่ยเขา เขารู้ว่าเขาเป็นคนดีได้ มันเป็นแล้วก็ เด็กกลุ่มนี้ก็จะบอกต่อน้องพอมีฝึกอบรมเนี่ยน้องก็จะอยากเข้ามาแล้ว
ครับ
เหมือนเนี่ยคราวที่แล้วเด็กก็จะอาสามาเองว่าขอมาอบรมด้วยขอมาเรียนรู้ด้วยก็ได้ไปช่วยคนอื่นได้ เป็นเป็นเรื่องดีครับต้องขอขอบคุณทางทีมงานมากที่มอง
ครับ
มองเห็นความสำคัญแล้วก็ให้โอกาสโรงเรียนเราได้ได้ร่วมอบรม
ครับ
ครับ
ก็เห็นเอ่อจริงๆจริงๆทางโรงเรียนเทพศิรินทร์อันนี้เมื่อปีที่แล้วก็ไม่ไม่ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะถือว่าเป็นครั้งที่ครั้งที่สองสามแล้วด้วยใช่ไหมฮะเออ
ที่สามที่สามนะครับใช่ใช่
ก็ก็ก็หลายรุ่นผ่านมาแล้วเนาะ
ก็ถ้าเรารู้เนี่ยเราจะขอเข้าอบรมเลยถ้าเรารู้นะ
ครับครับครับก็ทางทางศูนย์เองก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์นะครับเอ่อธงชัยบุญอาจแล้วก็ขอบคุณทางโรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับที่ที่ให้ความร่วมมือและให้ความอนุเคราะห์และก็เห็นความสำคัญกับกับคนพิการเนาะที่สำคัญก็คือเยาวชนเนาะที่ก็จะได้เรียนรู้ในเรื่องของเอ่อทักษะต่างๆในการช่วยคนพิการหรือผู้สูงอายุก็แล้วแต่ที่ประสบภัยพิบัติหรือว่าเอ่อต้องการความช่วยเหลือ
ใช่ครับอันนี้ต้องขอบคุณพี่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าโรงเรียนเนี่ย โรงเรียนเราเป็นโรงเรียนคุณธรรมสี่ดาวนะ
ครับ
แล้วก็เราพยายามสอนในเรื่องของคุณธรรมนำวิชาการ เด็กก็มีคุณธรรมคนพิการก็ไม่ได้พิการ
ครับ
ถ้ามองพิการไม่ได้พิการจิตใจเขา ไม่ได้พิการมันแค่เอาว่าบางส่วนเขาใช้งานไม่ได้แค่นั้นเอง
ครับ
เพราะฉะนั้น และยิ่งเด็กได้ลงไปสัมผัสเนี่ยความเป็นมนุษย์มันจะเกิดมากขึ้นความมีน้ำจิตน้ำใจ เรื่องของเมตตาเรื่องกรุณามันจะเกิดแล้วก็เกิดกับเด็กเราเมื่อไหร่เนี่ยอนาคตชาติเราอนาคตเด็กเราเนี่ย
ครับ
เขาจะเป็นคนดีในสังคม
ครับใช่ครับถูกต้องเลยครับ
ในสิ่งที่ที่เราอยากอยากทำอยากเห็นแล้วก็
ครับ
ไม่ว่าผู้อำนวยการคณะครูหรือบุคลากรเราเนี่ย
ครับ
ทุกคนเห็นความสำคัญแล้วก็ถ้ามีเรื่องวันนี้เขายินดีให้เด็กไปอบรมยินดีช่วยให้ความร่วมมือกับเราอันนี้ถือเป็นความโชคดีของเทพศิรินทร์ปทุม
ครับ
ครับ
ครับเช่นเดียวกันครับก็ถือว่าเป็นความโชคดีของศูนย์การดำรงชีวิตอิสระคนพิการจังหวัดปทุมธานีและก็คนพิการในพื้นที่จังหวัดปทุมธานีเราเราด้วยเช่นกันนะครับก็อยากให้อาจารย์ฝากอะไรไว้สักเล็กน้อยสำหรับเรื่องของการช่วยคนพิการ ในในทุกรูปแบบแล้วกันเราเราอาจจะไม่ได้ มุ่งหวังว่าให้เจอภัยพิบัติแล้วก็ค่อยช่วยเนาะช่วยในคนพิการที่ยากลำบากหรือมีความต้องการความช่วยเหลือครับอยากจะให้อาจารย์ฝากอะไรสักเล็กน้อยครับ
ก็ผมมองว่าคนพิการเนี่ยถ้าจะมองคนพิการควรจะมองคนพิการที่หัวใจมากกว่า
ครับ
ส่วนคนทั่วไปเนี่ยที่เขาขาเดินไม่ได้แขนเขาไม่มีเนี่ยแต่ถ้าหัวใจเขายังเป็นมนุษย์เนี่ยเขาไม่ได้พิการผมมองอย่างนั้นแล้วก็การให้โอกาสกันการช่วยเหลือกันเป็นการส่งเสริมความเป็นมนุษย์ของคนได้มากขึ้น ความเป็นเมตตาความกรุณาความมองทุกข์ของคนอื่นเป็นทุกข์ของเราด้วยเป็นเรื่องสำคัญซึ่งเด็กเราจะต้องเรียนรู้แล้วก็ฝาก ฝากทุกหน่วยงานฝากทุกองค์กรว่า ถ้ามีงานที่สามารถให้กับคนพิการซึ่งเขาไม่สามารถประกอบอาชีพปกติได้เนี่ย เขาอยากทำงานเขามีความสามารถเขามีความมั่นคงในชีวิตเขาผมอยากฝากผมเนี่ยให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยรับบุคคลเหล่านี้เข้าทำงานเข้าทำงานเขายังมีคุณค่ามีความเป็นมนุษย์ไม่ได้ต่างไปจากพวกเราเลย ครับขอขอฝากตรงนี้ครับ
ครับก็สุดท้ายนี้ครับก็ขอบคุณทางผอ.โรงเรียนเทพศิรินทร์นะครับขอบคุณทางอาจารย์ธงชัยเป็นอย่างสูงนะครับที่กรุณาให้ ความร่วมไม้ร่วมมือเนาะเป็นอย่างดีนะครับสำหรับงานด้านคนพิการดีก็ดีนะครับแล้วก็สำหรับ เยาวชนนะนักเรียนนักศึกษาเนาะก็เป็นเป็นเป็นอนาคตของชาตินะครับก็ปลูกฝังเรื่องของคุณธรรมนะความความมีน้ำใจเนาะในการ
ใช่ครับ
อยู่หรือว่าช่วยคนในสังคมได้เป็นอย่างดีนะครับก็วันนี้ขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ